มาเบิ่งงัวสาวน้อยครับ ตัวนี้เป็นคลิปของบ่าวยันส่งมาให้บ่าวตึงลงให้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวสาวน้อยแดงๆ หนาๆ เด้อ วัย 6-7 เดือน บ่าวยันว่า สูงประมาณ 18 เซนครับ หัวหลุนบ่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เขาเฮ็ดเขาเรียบร้อยมั้งครับ เพิ่นเปิดไว้ 16,000 ครับพี่น้องครับ เป็นงัวสาวตัวแรกครับ สาวน้อยครับ 6-7 เดือน 16,000 ครับ ใครสนใจโทรหาบ่าวยันได้เด้อพี่น้องครับ บ้านสร้างนกทา ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ เพิ่นส่งฟรี 200 โลครับ บ่าวยันครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นคลิปเพิ่นส่งมาให้บ่าวตึงลงให้ครับพี่น้องครับ หนาๆ ครับ หนาๆ รับประกันความหนาเลยแม่สาวตัวนี้ครับ เป็นงัวอนาคตครับ เพิ่นว่าครับ 6-7 เดือน 16,000 ครับพี่น้องครับ 16,000 ครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกเด้อครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ เป็นแม่ลูกกันครับ ลูกก็ประมาณจักเดือนแล้วนี่ครับ วัย 4-5 เดือนบ่ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ อันนี้ลูกเพิ่นครับ แม่เพิ่นสีขาวครับ สีขาวโบดนั่นนะครับ นี่ครับ ลูกวัยประมาณ 5 เดือนครับ 5-6 เดือนละมั้งนี่ครับ แม่เพิ่นทับแล้ว 1 เดือนครับ บ่าวยันว่าให้ไปลุ้นเอาครับ ทับแล้ว 1 เดือนครับแม่ครับ โคมนี่เพิ่นเปิดไว้ครับ 28,500 ครับพี่น้องครับ 28,500 ครับ ส่งฟรี 200 กิโลครับ สนใจโทรหาบ่าวยันเด้อครับเด้อ รายละเอียดก็โทรถามบ่าวยันพุ้นละครับ บ่าวตึงก็จำผิดจำถูกครับพี่น้องครับ รายละเอียดก็โทรหาบ่าวยันเด้อ แม่สมแล้วเดือนหนึ่งครับ แม่สูง 140 ครับ เป็นงัวสีขาวๆ ครับ ขาวสะอาดแต่หางดำเด้อพี่น้อง แข้งขาเพิ่นประกันให้ครับ ถกถอน 15 มื้อคือกันครับ ส่งฟรี 200 โลครับ งัวขาวแต่ว่าให้ลูกสีแดงครับ โอ้ย ลูกจบแฮงครับ ลูกเพศเมียเด้อพี่น้อง ลูกเพศเมียครับ 28,500 ครับ ส่งฟรี 200 โลทุกโตครับ บ่าวยันจัดให้ครับ บ้านสร้างนกทาครับ ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ อันนี้เป็นคลิปของบ่าวยันส่งมาให้บ่าวตึงลงให้ครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ บ่ครับ เพิ่นถ่ายมาครับ นี่ครับ ลูกเพิ่นกะจักเดือนกะโทรถามเพิ่นเด้อ รายละเอียดครับ รายละเอียดโทรถามเพิ่นได้ครับ 28,500 ครับ โคมแม่ลูกนี่ครับ พี่น้องสนใจก็โทรหาน้องเพิ่นครับ บ่าวยันบริการส่งฟรี 200 กิโลครับ